สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มากับกีตาร์ Umeda นะครับผม ST-10 ที่เป็นซิงซิงซิงนะ เป็น Original Strat
และนี่เป็นสินค้าของทางเรา Music Plant โดยตรงเลยนะครับผม ก็ดีไซน์ก็เป็นทรง Strat modern ทั่วไปเลย เป็นมาตรฐาน
อ่า รุ่นนี้เขาดังของเขาอยู่แล้วนะ ที่แบบเป็นไม้แบบเคลือบด้านหน่อย ใครๆก็ถูกใจนะครับผม
ใช่
แต่วันนี้เราเอากลับมาทำใหม่อีกครั้งเพราะอะไร
เพราะว่าตรงเนี้ยเราเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ pickguard สังเกตว่า pickguard ก็สีเปลี่ยนไปนะครับ
เป็นยังไงครับผม
ตอนแรกอะ pickguard เป็นสีขาวธรรมดาแบบขาวทั่วไปเลย ตอนเนี้ย pickguard ด้านในเนี่ยมันเป็นแบบลายมุกสีน้ำเงิน ส่วนปิกอัพเนี่ยอันเดิมเป็นเซรามิก ส่วนอันเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น Alnico แล้วเสียงเด้งขึ้นแน่นอน
ปิกอัพเซรามิกกับ Alnico มันต่างกันยังไง เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองให้เป้สรุปคร่าวๆอีกทีแล้วกัน เพราะว่าเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วมา
รุ่นเดิมที่เป็นปิกอัพเซรามิกเนี่ยข้างในเขาไม่มีแม่เหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นปิกอัพ Alnico นะครับผมทำให้เสียงเนี่ยมีความเด้งใสมากกว่าเดิมจากรุ่นเก่าที่เป็นเซรามิกนะครับผมส่วนเรื่องความแตกต่างของเสียงเนี่ยเราเคยทำไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูอ่า
ก็เป็นรุ่นใหม่ที่ยังไงเสียงจะต้องดีกว่าเดิมแน่ๆ
ใช่ครับ ตรง pickguard เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินลายมุกนะครับผมซึ่งมันจะมีสีสีด้วยกัน จะมีสีขาว สีแดง แล้วก็สีดำไอ้พวกสีขาวเนี่ยกับสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นลายมุกด้านใน ส่วนสีดำมันก็จะดำไปเลย แล้วก็สีแดงจะเป็นลายกะขึ้นมานะครับผม
อืม จริงๆแล้วใครอยากจะซื้อตัวปิกอัพอย่างเดียวก็ขาย ซื้อตัวเดียวก็ขาย ซื้อสามตัวก็มีเป็นเซตขาย ซื้อแบบไปพร้อม pickguard เลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ซื้อปิกอัพติด pickguard แบบพร้อมกันไปเลยเนี่ย แบบที่เราต่อวงจรให้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะไปใส่กับ Strat ได้ทุกตัว เพราะ pot volume ของเราเป็น pot volume แบบใหญ่นะ ให้เสียงที่แบบใหญ่ขึ้น ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ากีตาร์ของใครเนี่ยมันเป็น pot volume เล็กเนี่ยมันก็จะใส่ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องควานเนื้อไม้ออก หรือว่ารูน็อตบางทีที่เขาเจาะมาแบบไม่ไม่ได้เท่ากันนะนะ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วกัน บางยี่ห้อเขาอาจจะไปเจาะตรงมุมนี้ไม่ได้ชิดขอบเหมือนเราอะไรเงี้ย มันก็ใส่กันไม่ได้ อาจจะต้องเจาะรูเพิ่มใหม่ หรือว่าถ้าขี้เกียจเราก็มีนำเสนอเป็นแบบเซตเลย เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ เป็นเซต Upgrade ที่เราจะติดตั้งทุกอย่างให้เลยนะครับผม อยากได้สีอะไร อยากได้ปิกอัพอะไรใส่ตัวไหนนะครับ เราจัดการให้นะครับผม
ส่วนกีตาร์ตัวนี้ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเกือบจะหมดเลย body basswood คอเป็นคอขาวเมเปิลลูกบิดเป็นของเขาเองที่เปลี่ยนไปก็คือ pickguard กับปิกอัพแล้วก็ pot volume ทั้งเซตนี้เลยที่จะเปลี่ยน โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนเลยนะครับผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ส่วนรุ่นนี้เป็นคอดำนะครับผมเป็นคอ rosewood เดี๋ยวผมจะเล่นแยกอีกหนึ่งคลิปนะครับ จะเริ่มจากเสียงแตกเล่นแก๊กหนึ่งกับแก๊กห้าส่วนเสียง clean จะเล่นสอง สาม สี่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
อ้าวเป็นไงบ้างเป้
เสียงที่ได้ออกมานะครับผมเสียง clean มีความเด้งใสมากขึ้น เรื่องของเสียงแตกเนี่ยมันมีเนื้อเสียงที่เต็มมากกว่าเดิม เสียงไม่บาง แล้วก็มีความหนาของย่านเสียงแบบ twang แล้วก็ส่วนแก๊กห้าเนี่ยที่เล่นในเสียงแตกเนี่ยมีความใสของเนื้อเสียงออกมา มันมีความเป็นน้ำน้ำหน่อยนะครับผมเวลาเล่นตีคอร์ดเล่น shuffle fill หรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมันหนาขึ้นแน่ๆ
ใช่ครับ
มันดูแบบแตกแบบแตกเพราะอ่ะไม่ได้แตกแบบแตกสากหรือว่าแตกแหบๆเออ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 
อ่า แตกแล้วไม่ผ้า แตกแล้วมีเสียงมีน้ำมีนวลปรับ treble ให้อุ่นเสียงก็จะหนาหนาหนาเหนียวเหนียวปรับ treble ให้แหลมเสียงก็จะมีความเด้งและความ twang มากขึ้นและยิ่งใช้ booster จะได้น้ำเสียงที่มากกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของการเป็นคอขาวหรือคอเมเปิลเนี่ยแน่นอนเสียงคอเมเปิลหรือคอขาวเนี่ยเสียงปลายมันจะใสกว่า
อืม
sustain มันจะสั้นกว่าส่วนถ้าเป็นคอดำอ่ะเสียงปลายมันหนากว่าเป็นเรื่องของ sustain อ่ะก็จะยาวกว่ามันจะแตกต่างแค่นี้ครับโอเคเดี๋ยวเรามีคลิปที่เล่นคอดำเนี่ยเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยนะครับผมในคลิปต่อไป
อ่ะอันนี้ก็แค่กีตาร์ที่แบบราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท บวกกับเซ็ตปิกอัพของเรานะครับ ราคาประมาณหลักพันเท่านั้นเอง แถมสั่งแบบให้เราติดตั้งให้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขันน็อตใส่เองที่บ้านก็ได้นะครับผมง่ายแบบง่ายเลย
สามารถทำได้ง่ายทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมเพียงแค่แกะออกมาเชื่อมสายไฟเข้ารูแจ็คจบเลยเด็กประถมก็ทำได้นะครับผมควรมีผู้ปกครองคอยอยู่ข้างๆด้วยนะครับ
<laughs> เออไม่งั้นนิ้วพอง เพราะมันจะต้องมีบัดกรีตรงรูแจ็คนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินเกินความสามารถหรอก
ใช่ครับผม ใช่
ถ้าเกิดว่าใครสนใจกีตาร์ Umeda ST-10 M นะครับผมเป็นไม้ด้านแล้วก็เป็นกีตาร์คอขาวแบบนี้ พร้อมกับชุด Upgrade ปิกอัพที่เสียงอุ่นหนาเพิ่มขึ้นนะครับผมก็สั่งซื้อได้ทุกสาขาทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้นะ แล้วอย่าลืมว่าเราจะมีตัวอื่นๆอีกครับ เพราะว่าเซต Upgrade ของเราเนี่ย Upgrade ได้หลายรุ่นทั้งคอขาวคอดำหลายรุ่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูทุกรุ่นเลยนะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ